โอเคครับต้องขอสวัสดี หรือพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านก็ด้วยนะมันก็จะมาบอกว่า มัน รีวิวเกมนะเป็นเกมวันพีชนะ สามารถเล่นกับเพื่อนได้กับเชื่อมต่อนะครับทางไกลก็ได้นะครับนี่ จริงครับแต่เป็นมันก็เป็นเกมมาจากความวันพีชนะผมจะลิงก์ให้ข่าวอธิบายนะครับ สามารถเล่นกับผมได้นะครับ ทางไกลได้นะครับเนี่ย คุณสามารถสร้างห้องได้นะฮะ ในการเล่นกับเพื่อนนะครับ ก็เสียงบอกไปว่านะครับก็ ผมจะเลือกตัวไหนก็ได้นะในการเล่นกับเพื่อนนะวันนี้ผมจะมาสอนด้วยกันเลยนะครับ โอเค ถ้าคุณเลือกเล่นกับเพื่อนนะครับ ให้คุณเนี่ยอย่างเช่นคุณสร้างชื่อห้องใช่ไหม คุณตั้งชื่อห้องอะไรก็ได้นะ นะแล้วก็กดตรงนี้นะ แต่ว่าผมไม่กดนะ แต่เวลาคุณตั้งแล้วก็เวลาเพื่อนคุณจะเข้านะ ให้คุณกดตรงนี้ในการค้นหานะพอค้นหาก็จะขึ้นตรงนี้ นะครับก็ มารีวิวคร่าวๆแค่นี้นะ ในการเล่นกับผมนะ วันนี้ผมจะมาเล่นกับหาคุณมาเล่นกับผมนะ แล้วก็นะ ผมจะมาหาเล่น